สวัสดีครับ อยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับ พี่น้องคลิปนี้สิมาบอกเรื่องของเพลี้ยไฟนะครับ พี่น้องหลายคนถามผมมาว่าครับว่าใบหงิกจังเสีย เพลี้ยไฟมันลง เฮ็ดจังใดจังสิหาย ก็ฉีดยาแหละครับ หรือว่าฉีดน้ำ ฉีดน้ำใส่เขาให้มีความชื้นในโรงเรือนนะครับ ฉีดน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็จังค่อยมาฉีดยานะครับ ทีนี้ เพิ่นถามว่าใบหยิกเนี่ยมันจึงหายบ่ใบหยิกแล้วบ่หายเด้อครับ พี่น้อง แต่ถ้าเพลี้ยมันตายแล้ว หรือว่าเฮาฉีดยาตายแล้วเนี่ย อันตัวที่มันหายก็คือนี่ครับยอดใหม่เนี่ยครับ นี่คือบ่มีเพลี้ยไฟแล้วเด้นี่ ยอดงามจังเสียครับ นี่ละคือ หายแล้วครับพี่น้องเนี่ยแบบนี้เด้อ พี่น้องอย่าไปคิดว่าใบมันหยิกแล้วมันสิคืนนะครับ มันสิบ่คืน ตอนที่มันหยิกเนี่ยให้เฮารักษามันนะครับ รักษามันก็โดยการฉีดยานี่แหละนะครับ สำหรับยาเพลี้ยไฟอยู่ในสวนผมก็สิใส่ไทอะมีท็อกแซม คาบาริวนะครับ แล้วก็ อิมาเมกติน อิมาเมกตินนะครับเบนโซเอต ประมาณนี้ครับพี่น้อง หนวดผมก็ที่ดดออกเนี่ยลักษณะแบบนี้หายแล้วเด้อครับ บ่หยิกบ่งอแล้วเขาก็เลี้ยงยอดตรงขึ้นเลยบัด สำหรับพี่น้องปลูกไม้เด้อครับเด้อ เอา บ่ต้องห่วงดอกใบซุ้มเนี่ยใบแก่ใบหยังใบหยิกมันปล่อยมันครับ เดี๋ยวใบแก่มันก็ร่วงโรยถิ่มเขาเลี้ยงยอดนี่เลยครับ เดี๋ยวเขาก็ที่ขึ้นข้าง ให้เขา ดิ่งไปเลยทีเนี่ย ซ้ำนี่แหละครับ เรื่องของการป้องกันเพลี้ยไฟฉีดยาเพลี้ยไฟสำหรับใบหงิกแล้วบ่หายเด้อครับ พี่น้องอ่ะ ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้ครับนี่แหละครับ คือการรักษาหายแล้วยอดเขาที่สวยงามแบบนี้ครับ ใบเขียว ยอดใสจังสี่ครับบ่มีหงิกมีงอนี่แหละครับ แต่ว่าส่วนข้างล่างก่อนหน้านั้นเป็นแล้วครับ ของผมนี่แหละครับ เอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า เพลี้ยไฟมันเป็นแล้วมันบ่หาย ถ้ามันตายแล้วยอดใหม่เฮาสิออกมาแบบนี้อ้าว เป็นอันว่าเข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณครับ